ทั่วโลกนะครับได้มีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการเก็บข้อมูลในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสำหรับประเทศไทยบ้านเราก็มีการจับมือกับองค์การ NASA นะครับนำเอาเครื่องบินรุ่นพิเศษมาใช้บินในการสำรวจสภาพภูมิอากาศแล้วก็เก็บข้อมูลมลพิษนะครับเพื่อนำไปแก้ไขปัญหากันต่อไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้กับพี่ลิซ่าเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นการบินวันที่ สาม แล้วนะคะของภารกิจ Asia AQ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง NASA และ GISTDA ของไทยที่เขาส่งเครื่องบินรุ่นพิเศษมานะคะให้เราได้มีการตรวจสอบคุณภาพอากาศนะคะแล้วก็เพื่อที่จะมาใช้เป็นแนวทางในการจัดการปัญหามลพิษหรือว่า PM สองจุดห้า ในบ้านเราต่อไปลำดับแรกเรามาทำความรู้จักนะคะกับเครื่องบินพิเศษรุ่นนี้กันก่อนที่ตอนนี้กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าบ้านเรานะคะ ดี ซี แปด ของ NASA หรือว่าชื่อเดิมของเขาก็คือ McDonnell Douglas ดี ซี แปด อายุการใช้งานไม่น้อยนะคะประสบการณ์นี่ถือว่าเก่าเลยทีเดียวนะคะอายุถึง ห้าสิบห้า ปีแล้วเครื่องบินลำนี้นี่เป็นภาพลำจริงนะคุณผู้ชมใช้มีการดัดแปลงนะคะมีการติดตั้งเครื่องมือตรวจสภาพอากาศถึง ยี่สิบสาม ชิ้นอยู่ในเครื่องบินลำนี้นะคะก็ถ้าจะเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับห้องทดลองสภาพอากาศที่บินได้เคลื่อนที่ได้นะคะเคยบินสำรวจสภาพอากาศมาแล้วทั่วโลกซึ่งภารกิจ Asia AQ ในไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจสุดท้ายก่อนที่จะปลดประจำการเจ้า ดี ซี แปด อย่างถาวรนะคะคุณสมบัติของเครื่องบินรุ่นพิเศษนี้ทำอะไรได้บ้างเขามีอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะสามารถที่จะวิเคราะห์ปริมาณขององค์ประกอบในอากาศได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด โมเลกุลค่ะมีเซ็นเซอร์วิเคราะห์ขนาดความหนาแน่นค่าการสะท้อนแสงของละอองลอยในอากาศทำงานได้ในทุกระดับความสูงเลยค่ะมาดูความสำคัญของภารกิจนี้กันหน่อยนะคะว่าเขาจะทำการวิเคราะห์นะคะทำอะไรบ้างสำหรับ Asia AQ นะคะมีทั้ง vertical profile ค่ะเขาจะศึกษาการกระจายตัวของมลพิษตามความสูงต่างๆในชั้นบรรยากาศนะคะมีการใช้ in situ measurements ค่ะเป็นเครื่องมือที่สามารถวิเคราะห์ตัวอย่างอากาศที่ระดับความสูงต่างๆได้มีเซ็นเซอร์ดูดอากาศภายนอกเครื่องบินนะคะเพื่อจะไปวิเคราะห์หาองค์ประกอบขนาดอนุภาคความหนาแน่นต่างๆสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ข้อมูลชั้นบรรยากาศเชิงลึกนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากนะคะเพราะปกติเนี่ย GISTDA คุณผู้ชมจะมีแอปเช็คฝุ่นใช่ไหมคะเขาจะวัดฝุ่นต่างๆเนี่ยก็มีทั้งข้อมูลจากดาวเทียมแล้วก็สถานีวัดคุณภาพอากาศจากภาคพื้นดินเพราะฉะนั้นข้อมูลจากเครื่องบินลำนี้นะคะภารกิจ Asia AQ ก็จะสามารถเอาข้อมูลตั้งแต่ระดับ ห้าสิบ ฟุตขึ้นไปถึง สองหมื่นแปดพัน ฟุตนะคะมาประกอบกันก็จะได้ข้อมูลพฤติกรรมฝุ่นแต่ละอย่างก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเรามาดูเส้นทางการบินกันสักหน่อยค่ะนี่เขาบินระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็นี่เป็นข้อมูลณวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก็เริ่มบินนะคะใน ห้า เที่ยวบิน หก จังหวัดด้วยกัน เริ่มจากสนามบินอู่ตะเภาที่ระยองนะคะ บินผ่านไปดูแถวดอนเมืองหน่อยกรุงเทพมหานครตรงนี้เนี่ยฝุ่นหนาแน่นมาก แล้วก็จะไปในที่สุโขทัย เชียงใหม่ แพร่ แล้วก็พิษณุโลกนั่นเองนะคะ แต่ละจุดก็บินวนกัน ห้า รอบ เพื่อจะได้ข้อมูลทางสถิติสะท้อนข้อมูลที่แท้จริงของพฤติกรรมฝุ่นในบ้านเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่เขามาบ้านเรานะคะ สิบหกถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ หลังจากนี้ค่ะนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์จากทั้ง NASA แล้วก็ GISTDA ของประเทศไทยก็จะข้อมูลที่ได้เหล่านี้นะคะ เอาไปศึกษาต่อตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ ส่วน GISTDA ประเทศไทยก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะ มาใช้ในการวิเคราะห์วิจัยกันต่อไปนะคะ ต้องทำงานในอีกยาวค่ะคุณผู้ชม เพื่อหาแนวทางในการรับมือแล้วก็จัดการกับปัญหามลพิษและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ลิซ่าครับ